สัมภาษณ์สัมภาษณ์
บ่ บ่แม่นว่าสิดังญาติคนบ่แม่นมาซื้อบักเงาะ
มาแล้วเนาะ แต่สิโปรโมทไว้เจ๊เจ้าของสวนเราใจดีดี
แม่ มาท่า แม่มาท่าก่อย่อเนี่ยคันแม่สิย่างแม่
ย่างไปเบิ่งอยู่บ่
เรื่องซื้อเรื่องแถม
เอาเรามาแล้วก็ให้เราท่าเราเข้าไปโลดเราเต็มมาแล้ว
พาไป
เอาก่อย่อว่างไปสิ
เขามาเขามาสวนแล้วให้แล้วให้กินจนป้าโพงบ่ได้ก่อนสิออกไปนะ
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพสุขุสุคนครับวันนี้ผมสิพา มาเบิ่งสวนเงาะอยู่ที่บ้านไทยประสงค์ตำบลโนนสะอาด อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่น ปลูกมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับจนฮอดปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่
สามสิบสองปี
ครับสามสิบสองเป็นผลเงาะ นะครับที่กำลังสุกแดง รสชาติดีนะครับพี่น้องนะได้ชิมเบิ่งก่อนหน้านี้ครับ ครับนี่คือต้นหนึ่งที่เป็นพระเอกเจ้าของสวนเพิ่นว่า จับลูกลาย จนง่ากล้อง กันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ
ต้นแล้วก็ผมเอา
แต่ว่า ดกทุกต้นเจ้าของเพิ่นว่าอันนี้คือ ยังบ่พอเก็บเนาะก็ยังเขียวๆอยู่
ไม่ได้ซุกครับ
ยังบ่สุกคักครับพี่น้อง
สองสองมือ
เพิ่นเป็นคนไสกะ
สองสามมือสามมือ
คนอยู่นี่แหละครับบ้านดึบบอก
อีกสามวันเก็บ
นี่นี่คือลูกเงาะนะโอ้ย ง่าจนกล้องครับพี่น้อง
อยู่ไทยบ้านดึบบอก
ลูกเงาะ บ้านโนนสะอาด ตำบลโนนสะอาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ
บ้านไทยประสงค์
โอ้บ้านไทยประสงค์บ่
ครับไทยประสงค์
โอ้บ้านไทยประสงค์โอ้ยบ่ผิด
แต่ที่ก็เป็นความสะอาดนี่ละ
แต่เก้าก็ขึ้นบ้านโนนสะอาดเนาะก็เลยตีรวม เป็นบ้านโนนสะอาด นะครับแต่ปัจจุบันเป็นบ้านไทยประสงค์ ตำบลโนนสะอาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ
สถานที่กับจุดแปะ ร้านอาหารสบายใจ
เอ่ออยู่เลยสะพานมาน้อยนึงครับอยู่บริเวณทางโค้งนั่นแหละ ที่มีซุ้มประตูว่า ขายเงาะอยู่นะครับโลละสามสิบห้าบาท
สั่งทางเฟซทางไลน์ก็ได้นะครับเนาะ
ครับครับ
สามโลร้อย
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ห่วยบทโทษผมจำไม่ได้ต้องผู้ผู้ขาย
หน้าสวน
เบอร์โทรอยู่น้ำเมียคือว่าบ่
นะครับ
น้ำเจ้เพิ่น
โอ้
หมอเจเจเพิ่นบ่มีผัวดอก
เออเจ๊
เออผู้กินอยู่
ผู้ใด ผู้เสื้อแดงนะบอก
เออหมอผู้เสียไร่ เจ๊แดง
อู้มาเบิ่งทางทางใต้ต้นเงาะครับพี่น้องโอ้ร่มรื่นนี่คือลูกเงาะ
ไทย
ลูกเงาะเจ้าน้อยก็ได้เก็บโอ้มีแดงๆ
โอ้เพิ่นเพิ่นมีผู้อ่านที่เนาะนี่เพิ่นนี่เนาะนานี่เนาะ โอ้โหได้การเลยว่า
เลยมาทัน
คันมาช่วงว่าง สามสี่มื้อขึ้นหลังกันโอ้ย
พอดีครับมาพอพอดีเพิ่นกำลัง เก็บเงาะนี่นะเพิ่นสิใช้วิธีเก็บมันต้นมันสูงเนาะพี่น้องเนาะ
ลงลงมาเลย
นี่
ปึ๊บ
ดูครับไล่ยุงครับ
วิธีการเก็บนะครับเคาะลงมาเลยนะครับใช้ตะขอเกี่ยว สดๆจากสวนครับพี่น้อง คนขยัน
เจ้าสอง
เก่งแล้ว
เจ้าของสวนเงาะตัวน้อยตัวนี้
เก่งแล้ว
กินโซ่ด้วยครับกินโซ่กินโซ่แล้วแล้ว
สูงเบา บอกทีวีเร็วเยี่ยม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 หน่อย
นี่หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามาหากล้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อยไหมอร่อย
เอา หันหน้ามาหากล้องเร็ว
แซ่บบ่แซ่บบ่ แน่นแล้วแน่นแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด เป็นวิธีการเก็บเงาะครับพี่น้อง เขาเอื้อนเงาะอย่างนี่
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน พันโรงเรียนเนาะ
เงาะพันโรงเรียน
เงาะพันโรงเรียน ไปโรงเรียนเนี่ยเห็นอยู่บ่เงาะนะฮะ เคยเห็นเงาะอยู่บ่อยู่โรงเรียน
ไม่ไม่เห็นครับ
เขาเขาเอื้อนเงาะอย่างอยู่โรงเรียน
ตายย้ำมันเก่งมากัน
<laughs>
บ้าเอ้ย เอาจริงเอาจริงมันไม่ได้เลย ว่านคือกัน ว่าแก้วเก่งแบกเงาะได้ดี เสาร์อาทิตย์
เงาะในสวนนี้นี่ทั้งหมดจักต้นก่อนฮะ
ยี่สิบ เจ็ดต้น
ที่ยี่สิบเจ็ดต้น
ที่เป็นหมากครับที่เป็นหมาก
ที่ที่อัน ติด
ที่มันก็สามสิบ
ติดลูกครับ
มันโคนคนปีนกกินแน่ปีกายกับโคนต้นหนึ่ง
โอ้แต่ว่าปีนี้เขาว่าสามสิบต้นเนี่ยนะมา
ครับ
ปีก่อนปีกายนี่
กายกับโคนต้นหนึ่งปีนกกินนะโคนสอง
อืม ลองชิมผลเงาะเบิ่งครับพี่น้อง อืมรสชาติ หวานกรอบ นะครับร่อนดีครับพี่น้องครับทำภาพครับ
บ่ บ่แม่นว่าสิดังญาติคนบ่แม่นมาซื้อบักเงาะ
มาแล้วเนาะ แต่สิโปรโมทไว้เจ๊เจ้าของสวนแล้วใจดี
แม่ มาท่าแม่มาท่าก่อย่อนะคันแม่สิย่างแม่
เทั้งซื้อทั้งแถม
เอาเรามาแล้วก็ให้เราท่าเราเข้าไปโลดเราเห็นมาแล้ว ก่อย่อมาก็สิ
เขามาเขามาสวนแล้วให้แล้วให้กินจนป้าโพงบ่ได้ก่อนสิออกไปนะ
ถ้าถุงนี่ถุงใหญ่ สามกิโลร้อยหนึ่ง สี่กิโลร้อยหนึ่ง จ้ะ เอาไปชิมมังกรค่ะ อ่า อันนี้คือต้นนี้ ยกอยู่ค่ะ
จากรถสดจากต้น
ขอบคุณค่ะ เอาอันเจ้าไปหาเอาหลาน มาแล้วบ่สันมามาฮอดร้านแล้วบ่
ท่านมาดอกสายเขาจะไปเนาะ
บ่ทันเห็น
เอาเสื้อแล้วนี่ ยาว
จ้ะ เฮ็ดตามฤดูกาลเลยค่ะ ปกติบางปีมันสิออก กรกฎาคม แล้วแต่ปี ถ้าปีใดหนาวหลายๆดอกมันก็ ก็ได้ บางปีก็จับดอกเนาะ แต่ละดอก
เลิกออกไปหมดนี้เลือกออกแล้วบนบน นี่เด้ของเขาตั้งเลย
เสียลำไยด้วยนะครับ เสียทุเรียน
ทั้งบอกแก้วเขาทั้งพี่มีมีอยู่เรื่องส่วนของใคร
เขาเรียกปลูก
สองปีก็เริ่มได้กินแล้วล่ะ สวนได้กับของพี่น้อง
นี่ฮะเลือกบน น้องคอคอ
บัวเก็บมานั่นเอา อาญานั่งเร็ว
สีลำไย